สวัสดีครับพี่น้องมาวันนี้มาทำยำกบกันนะครับ พอดีไปตลาดไปเจอกบนามาครับไม่ใช่กบเลี้ยงตัวก็เล็กหน่อย วันนี้จะทำยำกบกัน อันนี้ ได้มาก็มาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ย่างครับเอาไปย่างพอดีไม่มีไม่ไม่ได้มีเตาถ่านก็เลยเอาเข้าไปหม้ออบลมร้อนก็ได้เหมือนกันแห้งแต่มันจะไม่หอมเหมือนเตาถ่านนะครับ อันนี้เตรียมแล้วก็ย่างเสร็จเดี๋ยวก็จะมาต้มนะครับนี่น้ำเดือดแล้วครับ ไงเดี๋ยว ขอ หั่นกบก่อนนะครับเดี๋ยวหั่นกบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาต้มกัน อ่ะพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ได้หั่น ตัดนะผมใช้กรรไกรตัดนะตัดเท้าออกหมดเลยครับ ก็จะเหลือแต่เนื้อ เหลือแต่ตัวกบนะครับ เดี๋ยวเราเอาลงไปต้มกัน เทต้มเลยนะครับ ครับ วันนี้ต้ม ต้มให้มันเปื่อยนะครับ นี่ถ้าหากว่าย่างอย่างนี้ กลิ่นมันจะไม่หอมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าหากว่าย่างด้วยเตาไฟมันจะมีกลิ่นสโมกนะครับกลิ่นควันนะจะทำให้หอมครับเวลายำอันนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่ครับแต่ก็ ก็ก็จะไม่มีกลิ่นคาวครับเพราะว่าเราย่างให้มัน แห้งแล้วนะครับ ถ้าย่างเตาไฟมันจะหอมหอมกลิ่นควันกลิ่นสโมกนะครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อยต้มให้สุกกันครับเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องยำกัน นะครับรอให้กบสุกบางคนเขาก็ต้มเป็นทั้งตัวเลยครับแล้วมาฉีกเอาทีหลัง แต่อันนี้ผมตัดก่อนแล้วค่อยเอาไปต้มนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ ต้มครับเรียบร้อยครับแต่ต้มนานหน่อยนะครับต้มน่าจะประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่า กบนาไม่เหมือนกบเลี้ยงครับกบเลี้ยงต้มห้านาทีสิบนาทีก็เปื่อยแล้วครับ ยุ่ยเลยครับแต่ถ้ากบนาเนี่ยมันอยู่ในทางธรรมชาติมันจะทำให้ อ่าเนื้อมันจะแน่นกว่าครับและยำจะอร่อยกว่ากบกบเลี้ยงนะครับ นี่ต้มไปประมาณสิบห้านาทีนะครับยังยังยังไม่เปื่อยยุ่ยเท่าไหร่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเริ่มยำกันนะครับรอกบเปื่อยสักหน่อย คั่วพริกครับ ใหม่ๆเดี๋ยวหมด นี่ครับ ข่าตะไคร้นะครับ หอมกระเทียมก็เดี๋ยวคั่วนะครับ นี่อบมาพอสุกนะครับเดี๋ยวคั่วอีกทีให้หอมนะครับ อีสานขาดไม่ได้ครับคือปลาร้าครับ ต้มน้ำปลาร้าเลยครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยนะครับเพิ่มความนัวนะครับ อย่างนี้นะครับรอสักหน่อยเดี๋ยวมาลงมือทำกันนะครับรอสักครู่เดี๋ยวเตรียมของครับ อบมาแล้วนะครับเนี่ย เครื่องสุกแล้วเอามาคั่วให้มันหอมอีกหน่อยครับ ปกติบ้านนอกจะใช้เผานะครับ พอให้มีกลิ่นหอมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาปอกนะครับปอกเปลือก คั่วเริ่มคั่วให้หอมสักหน่อยครับคั่วเครื่องคั่วเครื่องทำเครื่องสุกนะครับ เครื่องให้หอม เดี๋ยวค่อยดูไปโขลกตำกันดูอีกทีนึงนะครับ หอมนี่ หลังจากคั่วแล้วนะครับปอกเสร็จก็หั่นสักหน่อยครับถ้าไม่หั่นแล้วเวลาโขลกเนี่ยมันจะปิ้นนะครับ มันจะปิ้นกระเด็นหนีครับเพราะว่ามันสุกแล้วมันจะลื่น หั่น จะได้หั่นง่ายจะได้โขลกง่ายขึ้นครับไม่กระเด็น เริ่มโขลกกันก่อนเลยนะครับนี่ ข่ากับตะไคร้ครับข่ากับตะไคร้นี่โขลกให้แหลกก่อนนะครับ ค่อยใส่หอมไป เดี๋ยวโขลกก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจอกัน นั่นแหละครับ นี่ข่าแหลกประมาณนี้แล้วนะครับข่ากับตะไคร้ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ครับ หอมกระเทียม ใส่เข้าไปแล้วโขลก โขลกหน่อยนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวพอหอมแหลกแล้วจะเป็นน้ำปลิ้น พอหอมเป็นน้ำมันจะปลิ้นแล้วก็ จะเริ่ม โขลกมันละเอียดแล้วครับ ใส่พริกเลย ตามชอบเลยนะครับจะเอาเผ็ดขนาดไหน นี่ครับพริก กบเยอะครับกบกิโลหนึ่งใส่ไปสองช้อนกันครับ เผื่อคนไม่กินเผ็ดจะเติมที่หลังได้ครับ เข้ากัน พอพริกลงไปแล้วจะแห้งครับนี่จะโขลกง่ายนะครับ พริกแล้วป่นไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องมาโขลกพร้อมกัน แต่สมัยก่อนก็คั่วอยู่บ้านนอกก็คั่วก็โขลกพร้อมกัน ทีนี้โขลกอยู่ในเมืองโขลกดังใช้เครื่องปั่น ปั่นพริก แล้วมาโขลกแป๊บเดียวละเอียดแล้วครับใช้ได้ นี่ครับเครื่องครบแล้ว อืมเรียบร้อยครับหอมแล้ว หอมไหม
หอมมาก
เรียบร้อยนะครับเครื่องไว้ก่อนอ่าครับ ตักเนื้อกบเลยครับเอาจาก นี่เปื่อยครับต้มประมาณสามสิบนาทีนะครับเนี่ย เพราะว่ากบกบนาไม่เหมือนกบบ้านครับ เอ้ยไม่เหมือนกบเลี้ยงครับถ้ากบเลี้ยงนี่ต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยยุ่ยแล้วครับ อันนี้จะไม่ค่อยเปื่อยครับ แล้วกินรสชาติจะดีกว่ากันครับ
กินเหมือนปลาเลย
รับรองครับไม่มีกลิ่นคาว เหมือนกบเลี้ยง อันนี้โชคดีไปเจอ พ่อค้าขาประจำลูกค้าก็ขาประจำแล้วแต่จะได้วันไหนจะได้อะไรมาครับ เชื่อถือได้ครับ พ่อค้า วันไหนกบนาก็คือกบนาวันไหนกบเลี้ยงก็แกก็จะบอกกบเลี้ยงปลาดุกนาได้มาก็อร่อยครับวันนั้น แกง ต้องเคี่ยวหน่อยนะครับเวลาจะแกงจะอะไรไม่งั้นก็ ถ้ากบเลี้ยงก็สามารถบี้เอาได้เลยครับ ต้มทั้งตัวแล้วก็มาบี้ฉีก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 กันเลยครับ เละเลยอันนี้ต้มตั้งนานยังไม่เละครับต้มไปประมาณสามสิบนาทีได้ แล้วแช่อยู่ในหม้ออีกตั้งนานครับ ยังไม่เปื่อยเลย ยังเป็นชิ้นอยู่เลย ครับน้ำออกหน่อยเนาะ น้ำเยอะไป เดี๋ยวไปเติมทีหลังอ่าครับนี่ ได้เลยครับนี่ สับยำยำได้ครับ ใส่เครื่องกันเลยครับ นี่ยำ จัด เออ ใส่เลย นี่ครับ ใส่หมดครับพริกในครกนี่เลยนี่เลย อืม โอเคคนเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ หอมไหม
หอมมากเลยครับ
เห็นไหม
ให้แต่กระดูกมา
น่ะทำแต่กระดูกมัน อืม พริกเผ็ดได้ใจจริงๆพี่น้องเลย อ่าใช่ อีสานบ้านเฮาขาดไม่ได้ครับปลาร้าจักหน่อย สักทีนึงก่อนครับ อ่า
สอง
พอหอมพอหอมครับยังไม่ต้องเยอะ เกลือหน่อยครับอ่า เสริมรสชาติ น้ำปลาครับ นี่น้ำปลานัวนะครับไม่ค่อยเค็ม ใส่ไป มะนาวได้ใส่ทีหลังครับ ตอนนี้เราลองกินนี่ก่อนมา ถอยหลังนิดนึง นี่เราตัดแล้วปล่อยแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับมะม่วง น้ำดอกไม้เลยครับ เปรี้ยวไม่ต้องมองหน้ากันครับเดี๋ยวใส่มะม่วงไปก่อนนะครับ นี่ยำแบบบ้านๆเลยนะครับบ้านนอก มันนาสมัยก่อน ยอดมะกอกครับ กินได้ทั้งเครื่องเคียงใส่ยำได้ด้วยครับ ใส่คนไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวถ้ามะม่วงไม่เปรี้ยวแล้วเดี๋ยวค่อยใส่มะนาวทีหลังครับ มะม่วงมันเปรี้ยวมาก วางให้ก่อน ม่วงกับมะกอก เปรี้ยว มองมุมนี้ นี่นะครับ ผัก หอมผักชีนะครับ ผักชีใบหยักผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็หอมผักชีมีสะระแหน่ด้วย หั่นพอหยาบนะครับ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก ไม่ต้องถึงกับหยาบมาก กลางๆครับ
เป็นคนกรุงเทพเลยบ่แม่เลยจังหวัด โอ้บ่ว่าบ้านนอกซะเนาะ คนคนอีสานเนาะอยู่จังหวัดใดล่ะแม่ อยู่กาฬสินธุ์
ยำเครื่องสุกนะครับ
ลูกอยู่คำม่วน
จะหอมมากครับเครื่องสุก
ไปคำม่วน แปด เดี๋ยวน่า
โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย
โอ้สวยนะ โอ้โห ครับ ลูกสาว
ถ้าน้ำแห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะครับ
อะไรเงี้ยสิบสิบเจ็ดบ้าน
น้ำซุปที่ต้มนี่แหละครับ แต่ถ้าคนชอบแห้งก็ไม่ต้องใส่เลยครับ นี่
สิบเจ็ดบาท เดี๋ยวนะ เอาน้ำไปเอายังอยู่
ลองชิมสักคำครับพี่น้อง
เหรียญคนละก้อนไว้ยังเหลือไหม ก้อนมาให้มาน้ำ
อือหือ ได้ที่แล้ว
เหลือดิ
ใส่น้ำปลาเค็มก่อนนะครับ น้ำปลาก่อนแล้วมันจะไม่เค็มครับ เติมมาความนัวอย่างเดียว ใส่ไปครับ อืม
ปีนี้นะ อ่ามือแรงมือแรงเต็มที่
ใส่เครื่องไปแล้วอ่อนเผ็ดกับพริกอีกช้อนนึงครับ
ไปไปในที่ที่
ใส่มะนาว เพิ่มความเปรี้ยวในน้ำยำนะครับ มะนาว รสชาติจะได้จี๊ดจ๊าด มะนาวเพิ่งเก็บมาให้ครับสดครับ นี่จังมะนาวไม่มีเม็ด ใส่เลยครับ
ข้าวข้าวเหนียวข้าว
เพิ่มความจี๊ดจ๊าด
ไหว้พระกันไปกันได้ครับ
คนจะตกเห็นได้ครับวันนี้ สาวถ่ายคลิปให้ตอนต้นทำคนเดียว ดูเครื่องครับเรื่องการปรุงรสชาติเหนียวตามใจชอบเลยครับชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวชอบเค็มเติมเค็มชอบเผ็ดเติมเผ็ดนะครับขอให้เครื่องครบตามนั้นโอเคครับยังไงรสชาติออกมาอร่อยแน่นอนครับ ก็กลิ่นจะหอมมากครับ ลองชิมสัก ครั้งครับ อืม เยอะครับใส่ปลาเค็มหน่อยครับ พอเจอมะนาวเปรี้ยวตัดไปแล้วความเค็มก็หายครับ นี่ โอ้โหเราได้ ยอด
โอเคนะ
เป็นไง ได้ยัง อือหือ พี่น้องสุดยอด แต่ยอมรับนะครับ กระดูกจะแข็งมากครับ แข็งกว่ากบเลี้ยงเยอะเลยครับ
เออสั่งสั่ง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะจ้าพี่น้องนะเดี๋ยวไปกินด้วยกัน นี่ครับจานเลย นี่
ได้สัมภาษณ์ตัวเองเลยนะ
โอเค
ถ้าว่าเขาขี่รถเนี่ย
แค่นี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปกินด้วยกันมา
ขี่รถไปใช่ไหม
นี่ครับ
เหมือนกับ
ซาลาเน่
ภูเขา อ่านอ่านตัวนี้
อ่า
ไม่อย่างนั้น
ไป